สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมมอนอในช่อง My Name is นะครับ ท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
สืบเนื่องจากที่ Aurelio Vidmar ครับกุนซือชาวออสเตรเลียได้แยกทางกับทีม ไลออน ซิตี้ เซลเลอร์ ทีมในลีกสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นที่เชื่อกันแน่นอนเหลือเกินว่ากุนซือชาวออสเตรเลียวัย 54 ปี จะเข้ามารับงานกุนซือต่อที่เมืองไทยนะครับ โดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่สโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดทีมแชมป์ไทยลีกทีมล่าสุด วันนี้ช่องมอนอครับจะมาวิเคราะห์กันว่าเพราะอะไรเหตุใดทีมกระต่ายแก้วจึงเลือกวิดมากลับมาถิ่นลีโอสเตเดียมอีกครั้ง วันนี้อาจจะยาวหน่อยครับแต่ฟังแล้ว ท่านที่ฟังจะได้ข้อมูลที่มากขึ้นอย่างแน่นอนครับ ผมขอแบ่งเป็น 4 หัวข้อครับถึงเหตุผลที่วิดมาเนี่ยจะกลับมาเป็นกุนซือของทีม BG อีกครั้งนะครับ หัวข้อที่1นะครับ วิดมามีความเชี่ยวชาญในระดับเอเชียและระดับอินเตอร์ครับ ประสบการณ์ของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนในการคุมทีมต่างแดนก็คือมีเพียงแค่ครั้งเดียว สมัยที่อยู่กับฮองอัญญาลายในวีลีกเวียดนาม ซึ่งเป็นระยะเวลากว่า 10 ปีแล้ว โดยโค้ชโอ่งจะเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในการทำทีมในประเทศทั้งในระดับไทยลีก 1 และไทยลีก 2 นะครับ รู้จักนักเตะระดับรากหญ้าเป็นอย่างดี และเก่งถึงขนาดพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกมาแล้ว แต่การจะต่อยอดประสบความสำเร็จสู่ระดับเอเชียนั้น อาจจะต้องใช้โค้ชที่เชี่ยวในยุทธจักรเอเชีย และวงการลูกหนังระดับโลก ซึ่งวิดมาตอบโจทย์นี้อย่างแน่นอน เพราะตั้งแต่เป็นนักเตะก็เคยค้าแข้งในเอลีกออสเตรเลีย ลีกญี่ปุ่น รวมถึงยังเคยไปค้าแข้งในยุโรปในสเปน ฮอลแลนด์ เบลเยียมมาแล้ว วิดมาเคยติดทีมชาติจิงโจ้ถึง 44 นัดด้วยกันนะครับ พอจับงานโค้ชครับ วิดมาก็เคยพาแอดิเลดยูไนเต็ดในเอลีกออสเตรเลีย ได้รองแชมป์ AFC แชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับในปี 2008 เคยทำงานกับทีมชาติออสเตรเลียชุดใหญ่ด้วยในปี 2010 ถึง 2016 ไปฟุตบอลโลก 2014 ที่ประเทศบราซิลมาแล้วครับในฐานะทีมงานโค้ชของทีมชาติออสเตรเลียนะครับ เรียกได้ว่าประสบการณ์ของวิดมาในการคุมทีมระดับนานาชาติเหลือล้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งที่เหนือกว่าโค้ชโอ่งครับ ข้อที่ 2 ผมมองว่าเป็นเพราะวิดมาเคยทำงานที่ BG และรู้จักกับทีมงานเป็นอย่างดีนะครับ วิดมาเคยคุมบางกอกกลาสมาแล้วในช่วงปี 2016 ถึง 2017 โดยเข้ามารับงานคุมทีมในช่วงกลางฤดูกาลปี 2016 ในขณะที่ทีมอยู่อันดับ 3 ในเวลานั้น และก็พาทีมจบที่ 3 ในปีแรกที่คุมทัพกระต่ายแก้ว แต่ว่าในปีที่ 2 ครับหลังจากทำงานผ่านมาถึงนัดที่ 23 ครับบางกอกกลาสได้ประกาศแยกทางกับวิดมาด้วยเหตุผลว่าแนวทางการทำทีมไม่ตรงกับแผนงานของสโมสรในระยะยาวนะครับ โดยตอนนั้นเนี่ย ทีมกระต่ายแก้วอยู่อันดับ 5 ของตารางหลังจากเตะมา 23 นัดครับ ซึ่งการปลดในตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการปลดที่ค่อนข้างจะฟ้าผ่าพอสมควรตกใจกันพอสมควรนะครับ อย่างไรก็ตามครับประสบการณ์ในคำรบแรกที่วิดมาเคยทำทีมอยู่ในที่แห่งนี้จะเป็นบทเรียนชั้นดีในการทำทีมครั้งที่2ครับ โดยทีมงานผู้บริหารของทีม BG ครับนับตั้งแต่ท่านประธานสโมสรครับคุณปวิน ภิรมย์ภักดีโค้ชงวนสุรชัยจตุรพัทรพงศ์ก็ต่างรู้จักแล้วก็คุ้นมือกับวิดมาเป็นอย่างดีเข้าใจแนวทางเข้าใจสไตล์และนิสัยใจคอจึงอาจทำให้การทำงานในรอบนี้ลื่นไหลมากขึ้นกว่ารอบแรกครับ โดยเมื่อตอน BG ได้แชมป์ลีกวิดมายังส่งข้อความคลิปวิดีโอมายินดีกับสโมสรด้วยครับ เดี๋ยวเราไปฟังครับว่าเขาพูดว่าอะไรกันบ้างนะฮะ
Hi Pavin and the BG family. I want to take this opportunity to firstly congratulate you on a magnificent season. Congratulations on becoming champions. Well done to the coaching staff and all the players. It's been a fantastic season for you. I also like to take this opportunity to thank you for allowing me to play a very small part in the BG adventure. I had a fantastic time at the club. I had a great relationship with the management, the players and the staff. And thank you for allowing me to play a special part in the adventure of BG. I also finally like to take this opportunity to wish you all the very best in the upcoming Asian Champions League. I'm sure you will do very, very well. All the very best, and also all the very best for the future. Thank you.
ข้อที่3ครับผมคิดว่าเป็นเพราะวิดมาเนี่ย เล่นฟุตบอลสนุกครับเล่นเกมรุกด้วยระบบ 4-3-3 นะครับ คือถ้าให้มองสไตล์การทำทีมของโค้ชโอ่งก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยความแน่นอนด้วยปราการหลังที่เหนียวแน่นเน้นสกอร์ไม่ผลีผามบุกนะครับถึงขนาดพาทีมคว้าแชมป์ได้ด้วยการเสียเพียงแค่13ประตูเท่านั้นเองนะครับต่างจากวิดมาครับที่เล่นเกมรุกให้เห็นอย่างชัดเจนครับด้วยระบบการเล่นที่ชื่นชอบคือ 4-3-3 ตามแบบฉบับฟุตบอลสมัยใหม่ สมัยที่วิดมาเป็นนายใหญ่ในถิ่นลีโอสเตเดียมครับมีดาวดังชูโรงในเวลานั้นก็คืออาเรียล อารยาโรดิเกสครับกองหน้าทีมชาติคอสตาริการวมถึงยังมียัสมานีคัมโปสครับเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโบลิเวีย บอลตอนนั้นเป็นบอล entertain ครับแฟนบอลสนุกไปกับสไตล์การเล่นแบบนี้ ซึ่งการันตีได้เลยว่าอดีตดาวเตะแนวรุกทีมชาติออสเตรเลียยังไม่เปลี่ยนปรัชญาในการคุมทีมครับเพราะว่าตอนคุมไลออนซิตี้เซลเลอร์ทีมล่าสุดเนี่ย สโมสรก็ยังทิ้งข้อความไว้นะครับตอนวิดมาเนี่ยลาออกมานะฮะ ก็บอกว่าขอบคุณวิดมาที่พาทีมจบอันดับ3ไปก่อนด้วยการเล่นฟุตบอลเกมรุกอันโดดเด่นก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเขายังเล่นเกมรุกตลอดมานะครับจนถึงการทำทีมทีมล่าสุดด้วยนะฮะ ข้อ 4 อาจจะเป็นเหตุผลที่น้ำหนักน้อยสักนิดนึงนะครับแต่อาจจะมีส่วนด้วย สักหน่อยนะฮะก็คือเรื่องที่โค้ชโอ่งไม่มีประกาศนียบัตรโปรไลเซนส์นะฮะ โดยเงื่อนไขในการคุมทีมสโมสรเข้าแข่งขันในศึกฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกที่ บีจี ปทุมได้สิทธิ์แข่งขัน หนึ่งในนั้นก็คือหัวหน้าโค้ชจะต้องมีใบประกาศนียบัตรระดับ Pro License ซึ่งโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร มีเพียงแค่ B License เท่านั้นเองนะครับ โดย บีจี ปทุมครับได้ตัดสินใจส่งโค้ชโอ่งไปศึกษาต่อด้านงานโค้ช จนถึงระดับ Pro License เรียบร้อย ซึ่งถือเป็นนัยสำคัญบางอย่างที่บ่งบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าโค้ชจริงๆในตอนนี้นะครับ แม้ว่าการส่งชื่อโค้ชในการลงเล่นฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนส์ลีกในทางทฤษฎีครับอาจจะใช้ชื่อของโค้ชง้วนสุรชัยจตุรภัทรพงศ์ที่มี Pro License เนี่ยเป็นเฮดโค้ชได้เหมือนกัน แล้วก็ขยับโค้ชโอ่งไปรับหน้าที่ผู้จัดการทีมในนามแบบในไทยลีก แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะคล่องตัวมากกว่าครับหากหัวหน้าโค้ชก็คือคนที่มี Pro License ซึ่ง Aurelio Vidmar เนี่ยได้ Pro License มาตั้งแต่ปี 2014 นะครับ และอีกประการหลังจากคว้าแชมป์ไทยลีกได้หากได้สอบถามโค้ชโอ่งถึงแผนการเตรียมทีมในอนาคตจะเป็นอย่างไร ก็จะได้รับคำตอบว่ารอปรึกษาประธานก่อน ยังไม่ได้รับอนุญาตให้พูดในเวลานี้ ดังนั้นพอจะตีความได้ว่าทุกอย่างได้ถูกกลุยทางไว้หมดแล้วครับ ไม่ใช่เรื่องเผลอแต่เป็นความตั้งใจ ขึ้นอยู่กับว่าสโมสรจะประกาศตั้งวิดมาในการกลับมาคุมทีมคำรบที่ 2 อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่กันนะครับ ก็รอสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ทั้งหมดก็คือครอบจักรวาลกีฬาในวันนี้ ผมขอลาไปก่อนท่านที่ชอบเนื้อหา สามารถกดปุ่มติดตามช่องนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ